สวัสดีทุกท่านนะคะแอดวานมาแล้วค่ะสำหรับ episode นี้นะคะแอดวานจะมาเล่าเรื่องดาบเสียดฟ้านะคะตอนที่ ยี่สิบสาม แล้วกำลังสนุกเลยนะคะตอนนี้ค่ะไอคนที่รูปร่างหน้าตาน่าเกลียดนะคะเหมือนคนพิการเลยก็เข้าไปในห้องของเหลยชุนค่ะเพื่อที่จะข่มขืนเวยชุนนะคะเวยชุนของพวกเราก็กรีดร้องแล้วก็ห้ามปรามอย่างไรก็ไม่เป็นผลค่ะชายผู้น่าเกลียดคนนั้นก็ยังคงหวังจะข่มเหงนางต่อนางนึกถึงตอนที่นางถูกข่มเหงที่ตรอกถนนนั้นขึ้นมาก็จึงมีแรงฮึดสู้ค่ะตอนนั้นเสียงในห้องนะคะก็เงียบไปสักพักละเสียงร้องครวญครางของชายผู้น่าเกลียดคนนั้นก็ดังขึ้นมาเขาก็วิ่งทะลุประตูออกมาเลยค่ะตอนนี้ใบหน้าของเขาเปื้อนไปด้วยเลือดดวงตาข้างหนึ่งนั้นถูกปิ่นปักคาอยู่สักพักก็ล้มลงตายอยู่ที่หน้าห้องเหลยฉุนค่อยๆเดินออกมาสภาพของนางตอนนี้มือไม้เปื้อนเลือดเต็มไปหมดนางเอ่ยกับซือซานอย่างเรียบเฉยว่าต้องขออภัยด้วยที่พลั้งมือฆ่าคนของท่านตายแต่ซือซานกลับตอบว่าเหลยซุนนั้นช่างโง่เขลาแต่มีลูกสาวที่ฉลาดรู้ความคนคนนี้เดิมทีก็ถูกส่งมาเพื่อจะให้นางฆ่าอยู่แล้วพรุ่งนี้ให้เดินทางเข้าไปพบท่านอมาตย์กับเขาว่าแล้วเขาก็จากไปทิ้งให้ตีเฟยจิงที่ตอนนี้ร่างกายก็บอบช้ำเหลือเกินวิ่งเข้าไปประคองกอดเหลยชุนเอาไว้เพื่อปลอบใจนางนางซบหน้าลงกับอกของเขาแล้วก็สะอื้นให้ในโชคชะตาของตัวเองวันต่อมาเหลยฉุนก็นั่งรถม้ามาที่จวนท่านอมาตย์เมื่อเข้าไปพบนางก็เอ่ยกับเขาทันทีว่าข้ามาเพื่อรับโทษที่ฆ่าคนของเขาตายเขาแซงถามว่าแล้วจะชดใช้อย่างไรนางจึงเสนอตัวเป็นเจ้าสำนักหอหกส่วนครึ่งแทนคนคนนั้นพ่อข้าเคยทำงานให้ท่านอย่างไรข้าก็จะทำเช่นนั้นเขาเอ่ยตอบมาว่าพ่อเจ้าก็ส่วนพ่อเจ้าและเจ้าก็ส่วนเจ้าเจ้าจะพิสูจน์อย่างไรว่าเจ้านั้นเป็นอย่างพ่อเจ้าได้นางจึงบอกว่านางจะพิสูจน์ให้เขาเห็นเองจากนั้นนางก็ไปนั่งดีดพิณอยู่ที่ศาลากลางน้ำร้านที่ไปโชเฟยเคยนัดนางไปเพื่อจะสารภาพรักในตอนนั้นเขาก็นั่งดื่มชาอยู่ด้านในพอดีเมื่อได้ยินเสียงพิณของนางจึงลุกขึ้นยืนฟังที่หน้าต่างจ้องมองนางอย่างมีความสุขแต่เหลยฉุนเองนั้นระหว่างที่ดีดพิณไปในใจก็นึกถึงคำที่เหลยซุนนั้นสั่งเอาไว้ก่อนตายว่าไม่ให้นางแก้แค้นแต่หากจำเป็นต้องทำให้ไปหาไปโชเฟย นางจึงมาที่นี่หมายจะมาขุดเหยื่อล่อเขาให้มาเป็นพวกนั่นเอง เมื่อนางดีดพินเสร็จม่อเอ๋อสาวรับใช้ก็ถามนางว่าต้องไปที่เมืองฉู่เหอจริงหรือ ที่เจียงหนานกำลังพลของหออัศนีซับซ้อน พวกเราก็ไม่คุ้นเคย คุณหนูเองก็ไม่มีผู้มีวรยุทธ์ไปด้วยสักคน หากพวกเขาคิดร้ายต่อท่านจะทำเช่นไร เลยชุนตอบว่าเมื่อก่อน ต่อให้มีเรื่องร้ายแค่ไหนทุกคนก็จะคิดว่าข้าคือคุณหนูใหญ่ แห่งสำนักหกส่วนครึ่ง บุตรสาวของเหลยซุน และเห็นแก่หน้าเขาบ้าง บัดนี้ข้าต้องพึ่งตัวเอง แต่ม่อเอ๋อก็ขอร้องให้นางไปด้วย อย่างน้อยก็จะได้คอยดูแล แต่เหลยฉุนก็บอกนางว่าวางใจเถอะ เรื่องเนี้ยข้ารู้ขอบเขตดี แต่ต้องขอวานให้ช่วยทำเรื่องหนึ่ง ม่อเอ๋อพยักหน้ารับทันที จากนั้นม่อเอ๋อก็เดินเข้าไปหาไปโชเฟย นางเล่าให้เขาฟังว่า หลังจากเจ้าสำนักหลักเสีย คุณหนูก็เอาแต่เศร้าโศก คุณคิดอยู่นานจึงตัดสินใจจะปกครองตึกหกส่วนครึ่ง แต่คุณหนูตัวคนเดียวและอ่อนแอ การตัดสินใจนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าสำนักหลักมาจากสำนักอัศนีในเจียงหนาน คุณหนูคิดจะรวบรวมกำลังนี้เข้ามาสยบต่อตึกหกส่วนครึ่ง พรุ่งนี้คุณหนูจะเดินทางไปเมืองฉู่เหอ เส้นทางอันตรายข้างกายก็ไม่มีผู้ติดตาม คุณชายไปท่านจะยินยอมไปด้วยหรือไม่ ไปโชเฟยถามหาตีเฟยจริง แต่โม่เอ๋อก็ตอบว่าคุณหนูให้เจ้าสำนักใหญ่คอยดูแลที่สำนัก นางไม่ให้ผู้ใดติดตามไปเลย ข้าทราบดีว่าท่านเป็นคนของหอสุวรรณวาดพิรุณพรรม แต่ท่านจริงใจกับคุณหนูเป็นผู้ที่วางใจได้ เพื่อคุณหนูคุณชายไปช่วยรับคำเชิญนี้ได้ไหม ไปโชเฟยไม่ได้ให้คำตอบนาง ยกชาขึ้นจิบด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย คืนนั้นไปโชเฟยกลับมาที่หอสุวรรณวาดพิรุณพรรม เขาตะโกนเรียกหวังเซียวซือ แล้วเหวินโหลให้ออกมานั่งเป็นแบบวาดรูป เขาบอกว่าจะวาดรูปเราสามคน แล้วให้ทั้งสองนั่งนิ่งๆ จนกระทั่งเขาวาดเสร็จจึงเรียกทั้งคู่มาดู แต่ในรูปนั้นมีแค่สองคน เหวินโหลจึงถามว่าแล้วรูปตัวท่านล่ะ ไปโชเฟยจึงบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปจากเมืองหลวง ไว้กลับมาค่อยมาวาดภาพตัวเองจะได้ถือเป็นรางที่ดี เวินโหลถามเขาว่าจะไปที่ไหน เขาจึงบอกอย่างไม่ปกปิดว่าเหลยฉุนจะไปชูเหอ ข้ากังวลว่านางจะเป็นอันตราย ข้าจะไปคุ้มครองนาง สีหน้าของเวินโหลและเสี่ยวซือดูเป็นกังวลยิ่ง ไปโฉเฟยจึงเอ่ยขึ้นว่าข้ารู้ว่าคนในใจของนางไม่ใช่ข้า แต่ข้าก็อยากปกป้องนาง ในเมื่อเขาตัดสินใจเช่นนั้นทั้งเสี่ยวซือและเวินโหลก็อวยพรให้เขาเดินทางอย่างปลอดภัย เวินโหลฝากฝังเหลยฉุนกับเขา กำชับให้เขาดูแลนางเป็นอย่างดี เสี่ยวซือจึงตกลงตามนั้น รอให้ต้าไปกลับมาค่อยมาวาดรูปเขาลงไป ทั้งสามยิ้มให้กันแล้วเอ่ยว่านี่เป็นรางดีโดยแท้ เช้าวันต่อมาตีเฟยจิงก็ขี่ม้าออกมาส่งเหลยฉุนที่หน้าประตูเมือง เขากำชับให้นางดูแลตัวเองดีๆ นางบอกเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วง จากนั้นก็ควบม้าออกไปเพียงลำพัง ฝ่ายไปโฉเฟยก็เตรียมตัวออกเดินทางเช่นกัน เขาจูงม้าผ่านประตูเมืองออกมาก็พบกับหวังเสี่ยวซือคอยอยู่ เสี่ยวซือบอกว่าให้เจ้าจงจำเอาไว้ว่าข้ากับเวินโหรยังรออยู่ที่เมืองหลวง หากเจ้าไปแล้วไม่ยอมกลับมาข้ากับเวินโหลจะตามไปเตะขาเจ้าเอง ว่าแล้วก็ยื่นเหล้าให้เขาไหหนึ่งเพื่อดื่มตอนเดินทาง ไปโฉเฟยน้อมรับในน้ำใจของสหาย แล้วจึงเดินทางออกจากเมืองทันที ต่อมาฟงจงซูก็เข้ามาพบกับท่านอมาตย์บอกว่าเลยซุนคนไร้ค่าตายไปก็ไม่น่าที่จะเสียดาย แต่ซูเหมิงเจิ้นคอยจับตาดูธุรกิจทางเหนือของเราอยู่ หากเป็นเช่นนี้พวกเราคงไม่สามารถทำธุรกิจนี้ได้อีก ข้าว่าถึงเวลาต้องสั่งสอนมันสักหน่อยแล้ว ท่านอมาตย์ก็ถามว่าเจ้าจะสั่งสอนอย่างไร ใต้เท้าซูบอกว่าตั้งข้อหามันสักข้อ ควรจับก็จับ ควรฆ่าก็ฆ่า ใช้โอกาสนี้ทำลายหอสุวรรณวาดพิรุณพำแต่พอท่านอมาตย์ถามเขาว่าจะตั้งข้อหาอะไร ใต้เท้าฝูก็นิ่งไป เพราะนึกไม่ออกเหมือนกัน เมื่อท่านอมาตย์เห็นดังนั้นก็ถอนหายใจเบาๆ มองหน้าเขาอย่างผิดหวังเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยถามสื่อสารว่าในความคิดเห็นของท่าน ระหว่างเจ้า จูเก๋อและเทียนอีใครเก่งกว่ากัน สื่อสารบอกว่าเรื่องพรสวรรค์พวกเราไม่สู้จูเก๋อ แต่เรื่องวางแผนรบข้าไม่สู้เทียนซีหากเรื่องวรยุทธ์ทั้งสองต่างไม่สู้ข้า ท่านอมาตย์เอ่ยออกมาว่า ข้าได้ยินมาว่าจูเก๋อเจินหวอกลับมาแล้ว ตอนเขาอยู่ในวังก็เป็นศัตรูกับข้ามาโดยตลอด พอเขาออกจากตำแหน่งไปสองปี ข้าถึงสงบสุข แต่ตอนเนี้ยเขากลับมาแล้ว ข้าเริ่มปวดหัวอีกแล้ว ใต้เท้าฝูจึงพูดขึ้นว่า ท่านอมาตย์หมายถึงจะให้ท่านสื่อสารไปฆ่าจูเก๋อเหวินหวอหรือ ทั้งอำมาตย์และสื่อสารหันมองเขาเป็นตาเดียวด้วยหน้าตาที่บ่งบอกว่าเจ้าคิดแค่นี้เองหรือสื่อสารเอ่ยขึ้นว่าใครต่างก็รู้ความสัมพันธ์ของข้ากับท่านอำมาตย์หากให้เขาไปฆ่าจูเก๋อก็มีแต่จะทำให้ท่านอำมาตย์ถูกข้อหากำจัดผู้ไม่ลงรอย แต่ท่านอำมาตย์กลับไม่เอ่ยอันใดเขาชวนสื่อสารให้มาดูอักษรพิเศษชุดนี้หน่อยถามว่าดูแล้วคล้ายของสหายเก่าเทียนอีหรือไม่เมื่อเขามองดูก็ตะลึงเพราะว่าคล้ายมากเขาเอ่ยถามว่าของเทียนอีหรือท่านอำมาตย์จึงเอ่ยว่าถูกต้องหวังเสี่ยวซือเป็นศิษย์ของเทียนอีเป็นศิษย์หลานของเจ้ากระจูเก๋อ จูเก๋อวรยุทธ์ล้ำเลิศเพียงใดก็คงคิดไม่ถึงว่าคนที่จะฆ่าเขานั้นเป็นศิษย์หลานของตัวเอง ดังนั้นเรื่องนี้ให้เขาจัดการดีที่สุด แล้วหันไปทางใต้เท้าฝูเอ่ยว่า ในเมื่อคนของหอสุวรรณวาดฆ่าคนมีชื่อเสียงล้นฟ้าอย่างพญาเทพจูเก๋อ ต่อไปต้องทำอย่างไรไม่ต้องให้ข้าสอนใช่ไหม ใต้เท้าฝูทำตาลุกวาวเอ่ยว่า ท่านอำมาตย์ช่างฉลาดปราดเปรื่องยิ่งนัก วางใจเถอะถึงตอนนั้นข้าจะขจัดปัญหาให้มันกระจ่างเอง แต่ก็ถามอีกว่าแล้วหวังเสี่ยวซือจะฆ่าอาจารย์อาของเขาได้อย่างไรล่ะ ท่านอาจารย์และซือซานก็หันมามองหน้าเขาอีกครั้ง ทำให้ใต้เท้าฝูก็เงียบปากลงได้แล้ว ก็เอ่ยว่าจะไปรีบจัดการเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วก็ขอตัวไปทันที ต่อมาเมื่อเซียวซือกลับมาที่หอก็พบว่ามีชายแปลกหน้ามารอพบเขาอยู่ แค่เขาเอ่ยถามว่าใครกันชายคนนี้ก็ขว้างจอกชาใส่เขาทันที เขาก็จึงชักกระบี่ออกมาตัดจอกชานั่นขาดกระจาย ชายคนนั้นก็คือซือซานนั่นเอง เขาก้าวขาออกมาจากศาลาแล้วก็ร่ายลำเพลงยุทธใส่หวังเซียวซือทันที ทั้งสองประมือกันไปเล็กน้อย เมื่อเซียวซือเห็นท่าร่ายลำยุทธของคนคนนั้นจึงหยุดการปะทะแล้วเก็บกระบี่เข้าฝัก แล้วยกมือขึ้นคารวะอาจารย์อาหยวน ซือซานถามเขาว่าเราไม่เคยเจอกันเจ้ารู้ตัวตนของข้าได้อย่างไร เซียวซือตอบว่าอาจารย์อาใช้วรยุทธ์ของสำนักประตูอิสระ กระบวนท่ารุนแรงรวดเร็ว เมื่อละมือก็ยังมีรังสีพิฆาตสามหุน ต้องเป็นอาจารย์อาหยวนแน่ๆ ซือซานรับว่าเทียนอีสอนเจ้ามาดี วันนี้เขามาเพื่อจะหาเซียวซือไปยังที่ที่หนึ่ง ที่แห่งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กระบี่ ไม่ต้องพกติดตัวมาด้วยหรอก เซียวซือกล่าวว่าเมื่ออาจารย์อามาด้วยตัวเองข้าก็ควรตามท่านไป ซือซานพาเซียวซือมาที่จวนท่านอำมาตย์ พาเขาเข้าไปยังห้องเก็บอักษรต่างๆ เมื่อเห็นท่านอำมาตย์เขาก็จำได้ว่าคือศิลปินที่เจอกลางศาลาเขียนอักษร จึงเอ่ยว่าที่แท้อาจารย์อาทำงานให้กับท่านผู้นี้นี่เอง ท่านอำมาตย์ก็กล่าวว่าสื่อสารนั้นเป็นสหายของเราไม่ถือเป็นบริวาร เมื่อสื่อสารออกไปให้สองคนได้คุยกันเอง เขาบอกว่าจากวันนั้นได้รู้ว่าเขานั้นเป็นคนที่ชอบอักษร จึงเชิญมาที่นี่เพื่อจะชื่นชมอักษรต่างๆที่เขานั้นได้สะสมเอาไว้ เซียวซือพยักหน้ารับ แล้วเดินดูอักษรและภาพต่างๆที่แขวนเอาไว้ เซียวซือเอ่ยว่าภาพและอักษรเหล่านี้ล้วนเป็นของสะสมล้ำค่าของปรมาจารย์เลื่องชื่อ วันนี้ได้เห็นช่างเป็นบุญตา ว่าแล้วก็หันมาทำท่าคารวะขอบคุณ แต่ท่านอำมาตย์ก็ตอบว่าเมื่อเทียบกันแล้วข้าชอบอักษรของเจ้ามากกว่า อักษรของเจ้าเฉียบคม ถ้าอย่างไรช่วยเขียนอักษรให้ข้าหน่อยได้ไหม ข้าจะได้เอามันมาแขวนโชว์ เซียวซือพยักหน้ารับและตรงไปที่โต๊ะหยิบพู่กันขึ้นมาเขียนคำสี่คำนี้ให้เขา เขาถามว่าทำไมถึงเขียนคำว่าคาดม่วงมีทองล่ะ เซียวซือบอกว่าสายคล้องตาประทับสีม่วง ตราประทับมหาเสนาบดีสีทอง คาดม่วงมีทองขุนนางสูงสุด อักษรสี่ตัวนี้มอบให้ท่านเหมาะที่สุด ท่านอมาตย์หัวเราะชอบใจแล้วเอ่ยถามว่าทำไมเจ้าถึงรู้ตัวตนของข้า เซียวซือตอบว่าในสวนของวังหลวงมีสวนแยกออกมาเช่นนี้ เห็นได้ชัดเจนว่าฐานะของท่านย่อมไม่ธรรมดา และภาพทิวทัศน์ของหลี่ซื่อหวินเมื่อคู่นี้เป็นสิ่งสะสมของราชวงศ์ก่อน บัดนี้ฝ่าบาทได้พระราชทานให้ขุนนางใหญ่ผู้หนึ่ง หากกล่าวถึงขุนนางสูงศักดิ์ในวัง และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานอักษรและงานศิลปะ ก็มีเพียงแค่ท่านคนเดียวเท่านั้น ว่าแล้วก็ลุกขึ้นยกมือแสดงการคารวะ กล่าวว่า คารวะเสนาบดีชัย ท่านอำมาตย์เอ่ยชมเขาว่าอายุยังน้อยสามารถทั้งบุญและบู คนรุ่นหลังของสวนป่ายฉีนั้นสมเป็นยอดฝีมือ กระบี่เหนี่ยวรั้งและเรื่องที่เจ้าทำในเมืองหลวงข้าก็รู้หมด เสี่ยวซือจึงตอบว่าในเมื่อท่านจับตาข้ามานานแล้ว เชิญมาวันนี้คงไม่ใช่แค่ชมอักษรเป็นแน่ ท่านอำมาตย์ให้เขานั่งลงก่อน แล้วก็บอกว่าที่เรียกมาวันนี้เพราะมีเรื่องของกลุ่มโยเฉียวจะบอก เซียวซือทำหน้าตกใจที่เขาทราบเรื่องของกลุ่มโยเฉียวนี้ด้วย เขาบอกว่าพอข้าติดตามเรื่องในยุทธภพจึงรู้จักกลุ่มโยเฉียว ตลอดมาพวกนี้จัดสรรผลประโยชน์ในยุทธภพอย่างไร้ศีลธรรม พวกมันฆ่าสหายในยุทธภพไปมากมาย หากกลุ่มนี้ไม่พินาศลงพวกมันจะนำหายนะมาสู่ประเทศและราษฎร เซียวซือเอ่ยตอบว่าพวกเราอยากกำจัดกลุ่มโยเสี่ยวให้สิ้นซาก แต่ตลอดเวลาพวกนี้ปิดบังตัวมิดชิด ยากจะเข้าถึง ท่านอำมาตย์ก็พูดเสริมว่าไม่เพียงแต่ปิดบังมิดชิด แต่ตำแหน่งอำนาจนั้นก็ยังสูงส่ง เซียวซือจึงถามเขาว่าท่านรู้เรื่องอะไรมาบ้าง เขาก็แซงตอบว่าข้ารู้ว่าหัวหน้าพวกมันคือผู้มีชื่อเสียง ลือนาม จูเก๋อเหวินวอ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ของเจ้า เซียวซือสบถออกมาว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เคยพบท่าน แต่เขาเป็นผู้ที่ผู้คนยกย่องสรรเสริญ และอาจารย์ข้าก็บอกว่าบนโลกใบนี้คนที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งยืนหยัดมีเพียงไม่กี่คน อาจารย์อาของข้าเป็นหนึ่งในนั้น ผู้นำกลุ่มโยเฉียวต้องไม่ใช่เขาแน่ ท่านอมาตย์เอ่ยขึ้นว่าเราพบกันเพียงสองครั้ง เจ้าไม่เชื่อก็ย่อมมีเหตุผล เอาอย่างนี้ข้าจะพาเจ้าไปพบกับคนผู้หนึ่ง จากนั้นเขาก็พาเซียวซือไปอีกห้องที่มีใต้เท้าฝูแซงนั่งคุกเข่าก้มหัวอยู่ เมื่อท่านอมาตย์สั่งให้คนคนนั้นลุกขึ้น เซียวซือจึงรู้ว่าเป็นฟู่จงฟู เขาแซงทักทายด้วยท่าทางเหมือนคนสิ้นเขี้ยวเล็บว่าคุณชายหวังไม่ได้พบเจอกันเสียนานเซียวซือถามท่านอมาตย์ว่าคนที่จะให้พบนั้นคือเขางั้นหรือ พอได้คำตอบว่าใช่เซียวซือก็จัดหนักตอบว่าเขาเป็นคนชั่วช้าสามัญเป็นคนของกลุ่มโยเฉียวสิ่งที่เขาพูดเชื่อไม่ได้แม้แต่คำเดียวว่าแล้วก็กระชากคอเสื้อใต้เท้าฝูด้วยความโมโห อมาตย์เอ่ยว่าใช่เขานั้นเป็นพวกกลุ่มขุนนางเลวกลุ่มโยเฉียวจึงให้เขาไปทำงานให้อย่างไรเล่าให้ฟังดูก่อนว่าเขานั้นจะพูดอะไร จากนั้นใต้เท้าฝูก็ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดแซงทำเป็นคนสิ้นฤทธิ์ ขอคุณชายหวังฟังเขาอธิบายก่อนที่ท่านพูดมาล้วนถูกต้องข้าเป็นคนเลวข้าทำงานให้คนคนหนึ่งนั่นก็คือจูเก๋อเจิงวออาจารย์อาของเจ้าเสี่ยวซือถามว่าอาจารย์อาของเขาชื่อเสียงเลื่องลือทำไมต้องเชื่อคนอย่างท่านด้วยใต้เท้าฝูก็บอกว่าชื่อเสียงเหล่านั้นเจ้าโจรชั่วจูเก๋อหลอกลวงผู้คนกดขี่ราษฎรสี่ยอดมือปราบใต้บัญชาของเขาดูภายนอกเก่งกาจกล้าหาญแต่แท้จริงก็ล้วนเลวทรามใส่ความผู้บริสุทธิ์หากเชื่อฟังเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งขัดขืนเขาก็อยู่อย่างตายทั้งเป็นเขาทุ่มเทมานานปีเพื่อให้ใครๆเห็นว่าเขาเป็นคนมีคุณธรรม แต่เซียวซือก็ตะโกนด่ากลับไปว่าเจ้าน่ะพูดโกหกที่เจ้าพูดมาต่อให้ตอนนี้อาจารย์อาจูเก๋ออยู่ในวังก็ทำไม่ได้หรอกแล้วยิ่งเขาถอนตัวจากตำแหน่งไปสองปีแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ฉะนั้นที่เขาพูดล้วนเชื่อถือไม่ได้แต่ใต้เท้าฝูก็ขึ้นเสียงกลับว่าอย่างเขาเรียกถอนตัวจากตำแหน่งหรืออย่างนี้เรียกว่าใช้เล่ห์กลวางแผนหนีหลบอยู่เบื้องหลังใช้ประโยชน์จากกลุ่มโยเฉียวบงการทุกอย่างแล้วทำเสียงอ่อนว่าเดิมทีนั้นข้าอยากเข้าร่วมกลุ่มโยเฉียวเพราะอยากมีที่พึ่งพิงเลื่อนตำแหน่งร่ำรวยใครไม่ชอบบ้างล่ะเซียวซือก็พูดประชดว่าพูดมาถึงอย่างนี้แล้วใต้เท้ารู้ผิดชอบชั่วดีอยากกลับตัวกลับใจอย่างนั้นหรือใต้เท้าฝูจึงสมอ้างว่าหากข้าไม่กลับตัวกลับใจชีวิตข้าก็อยู่ในอันตรายแล้วพวกเจ้าระเบิดอาวุธลบของเหลยซุนเดิมทีเรื่องนี้เหลยซุนจัดการไม่ใช่ข้าแต่พวกเจ้าเล่นข้าเหลยซุนเรื่องนี้จึงตกมาที่ข้านี่มันโทษถึงตายนะข้ารับไม่ไหวหรอกดังนั้นจึงรีบลุดมาหาท่านอำมาตย์เพียงขอโอกาสให้ข้านั้นทำความดีไถ่โทษสารภาพความผิดให้ข้ามีชีวิตรอดเสี่ยวซือหันไปมองท่านอำมาตย์และพูดว่าอาจารย์อาของข้าเป็นคนนำทัพขายอาวุธให้คนแคว้นเหลียวทำให้ทัพตัวเองนั้นพ่ายแพ้เขาจะได้ประโยชน์อะไร ท่านอำมาตย์เอ่ยว่าตั้งใจเลี้ยงโจรใช้ทหารเสริมอำนาจราชวงศ์ของเราแต่ไหนแต่ไรก็ให้ความสำคัญทางบุญมากกว่าบูแม้จูเก๋อจะถอนตัวจากตำแหน่งแต่เขาก็มีเส้นสายในกองทัพขอเพียงมีสงครามไม่หยุดหย่อนราชวงศ์ต้องใช้ทหารใช้ทหารก็ต้องใช้เงินซึ่งเป็นเงินภาษีของราษฎรจะไหลเข้ากองทัพไม่ขาดสายเงินที่อาจารย์อาเจ้าได้มาอาจเรียกว่าทองคำสะพัดอยู่ใต้หล้านะเซียวสื่อนิ่งฟังอย่างไม่เชื่อแต่สิ่งที่ได้ฟังทำให้เขาคุ้นคิดตลอดทางที่กลับแม้กระทั่งกลับมาถึงหอแล้วก็ยังคงคิดเรื่องนี้คำพูดของท่านอมาตย์ยังก้องอยู่ในหูเขาที่กล่าวว่าเงินทองมากมายขนาดนี้แม้เทพก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ที่เจ้าฟังมาจากอาจารย์เจ้าคือจูเก๋อในตอนนั้นผ่านมาหลายปีเรื่องราวในโลกแปรผันยิ่งไม่ต้องพูดถึงใจคนแต่เขาก็เถียงไปว่าอาจารย์อาที่เขารู้จักก็ฟังมาจากอาจารย์ของข้าแล้วจูเก๋อที่ท่านรู้จักก็ล้วนฟังมาจากคนอื่นหากมีหลักฐานก็ให้เอาออกมาอย่าพูดให้เสียแรงเลยท่านอมาตย์ตอบว่าถนนขายเครื่องเคลือบเป็นเขตหนึ่งของลูกสมุนจูเก๋อให้ไปดูเองเถอะเมื่อเซลซือไปที่ถนนเส้นนั้นก็เห็นมีการเปิดเป็นถนนกลางคืนด้วยเขาเที่ยวถามคนขายก็รู้ว่าพวกเขาดูสีหน้าเป็นทุกข์ก็เพราะใกล้ถึงเวลาจ่ายค่าเช่าแล้วเซียวซือถามว่าราชสำนักเก็บภาษีปีละสองครั้งไปแล้วนี่มาเก็บอีกเป็นภาษีรายไหนหรือพ่อค้าบอกว่าเป็นการเก็บภาษีส่วนตัวพอเขาถามว่าใครเป็นคนเก็บพวกพ่อค้าก็ไม่กล้าบอกชื่อเสี่ยวซือก็จะช่วยเขาซื้อของเพื่อจะได้มีเงินไปจ่ายค่าเช่าแต่เมื่อจะหยิบกาเหล้าใบหนึ่งคนขายก็บอกว่าชิ้นนี้เป็นของที่ดีที่สุดข้าขายไม่ได้หรอกทุกร้านต้องเก็บของที่ดีที่สุดเอาไว้ให้เขาคนนั้นว่าแล้วก็ชี้มือไปที่เกี้ยวที่กำลังหามมาในตลาดเขาจึงถามว่าคนในเกี้ยวนั้นเป็นคนเก็บภาษีส่วนตัวงั้นหรือชายแก่คนนั้นก็พยักหน้าตอนนั้นก็มีคนวิ่งเข้ามาขวางเกี้ยวขอร้องให้ช่วยพี่น้องเขาที่ต้องโทษประหารเสียงในเกี้ยวดังออกมาว่าถึงจะช่วยออกมาได้แต่ชีวิตนั้นไม่ใช่ของเขาอีกต่อไปชายคนนั้นก็ยินยอมขอเพียงแค่ช่วยออกมาชีวิตนั้นเขายกให้ใต้เท้าเสียงในเกี้ยวก็บอกว่าเขามีธุระแถวภาคเหนือหากช่วยออกมาแล้วจะส่งไปทำงานที่ภาคเหนือแต่หากเกิดเรื่องขึ้นนั้นก็เป็นการตายในพื้นที่ห่างไกลศพก็นำกลับมาไม่ได้เช่นนั้นยังยินยอมอยู่หรือไม่ชายคนนั้นยอมรับแล้วก็รีบขอบคุณใต้เท้าในเกี้ยวทันที แล้วคนแบกเกี้ยวก็ยกเกี้ยวเดินต่อ เสี่ยวซือเดินเข้าไปขวางเอาไว้ คนคุมเกี้ยวก็ตวาดเขาว่ากล้ามาขวางเกี้ยวของท่านเฉิน เจ้าไม่กลัวตายหรือไง เสี่ยวซือก็หาเรื่องว่ากล้าขวางทางข้าไม่กลัวตายหรือไง คนในเกี้ยวจึงส่งเสียงออกมาว่าเจ้าเป็นใคร เขาก็ตอบไปว่าแล้วคนในเกี้ยวเป็นใคร คนในเกี้ยวพูดว่ากล้าขวางทางอาจไม่ถึงตาย แต่พูดขัดหูอาจทำให้ถึงตายได้ หากยังทำตัวกร่างไม่สนใจกฎเกณฑ์ เช่นนั้นความสามารถจับคนเข้าคุกของข้าก็ถือว่าฝึกปรือมาเสียเปล่า เสี่ยวซือก็กล่าวว่าจะจับคนก็ต้องมีหลักฐาน หรือว่าแค่ข้าซื้อกาเหล้าจะมีโทษถึงประหารชีวิต เสียงในเกี้ยวก็ตอบว่าดีมาก เรื่องนี้ข้าจะทำให้มันเป็นเรื่องให้ได้ เสี่ยวซือตอบว่าข้าจะรอ คนในเกี้ยวก็สั่งให้คนยกเกี้ยวเดินต่อไป เสี่ยวซือจึงเดินไปหาคนที่ขวางเกี้ยวขอความช่วยเหลือคนนั้น ถามว่าคนในเกี้ยวเนี้ยเป็นใคร เขาตอบว่าเป็นหัวหน้าของสี่ยอดมือปราบ ใต้เท้าไร้ใจของหน่วยมือปราบนะ ว่าแล้วก็ลุกเดินไปทำให้เสี่ยวซือคิดหนักไม่น้อย แต่พอลับหลังชายคนนั้นก็เข้าไปสั่งเหล้าชั้นดีแล้วก็เป็ดอบทาน บอกเท่าแก่ว่าทำงานแค่นิดหน่อยก็ได้เงินมามาก วันนี้ต้องกินของดีเสียหน่อย เท่าแก่ก็ไม่ว่ากระไรเดินไปเตรียมเหล้าให้เขา แต่ก็แอบใส่ยาพิษเข้าไปด้วย เพื่อจะปิดปากเขาตามคำสั่ง เพียงแค่ดื่มสุราเข้าไปจอกเดียวก็สิ้นใจแล้ว ตอนนั้นคนขายทั้งถนนก็เดินมารวมตัวกัน เฒ่าแก่จึงเอ่ยว่าเบื้องบนสั่งว่าฉากถนนนี้ยังต้องเล่นต่ออีกหลายวัน คนที่ดีใจจนไม่ระวังนี่จะทำผิดพลาดเอาง่าย ว่าแล้วก็สั่งให้เอาไปฝัง จากนั้นหวังเสี่ยวซือก็นัดตีเฟยจิงออกมาพบที่อารามพระนอน เขาถามว่าเจ้าสำนักตีจะให้ข้อมูลข้าได้หรือยัง เขาถามว่าท่านเป็นคนของกลุ่มโยเฉียวใช่หรือไม่ ตีเฟยจิงบอกว่าตึกหกส่วนครึ่งเคยทำงานให้กลุ่มโยเฉียว ดังนั้นข้าเคยทำงานให้เขา กลุ่มโยเฉียวมีตำแหน่งชัดเจนอย่างตำแหน่งของฟู่จงซูและเจ้าสำนักเหลยซุน เรียกได้ว่าเป็นผู้นำ เพียงใช้ผู้นำไม่กี่คนก็ปลุกปั่นได้ทั่วยุทธภพ เสี่ยวซือถามว่าผู้บงการเบื้องหลังคือใครกันแน่ ตีเฟยจิงเอ่ยว่าข้าขอเตือนเจ้านะ หากต่อกรกับกลุ่มโยเฉียวต้องระวังทั้งชีวิตของเจ้าและครอบครัว ไม่เพียงแต่เจ้า ชีวิตของผู้คนที่อยู่รอบตัว และครอบครัวของเขาทุกคน เจ้าล้วนต้องเดิมพัน สายสืบของเขามีอยู่ทุกแห่ง มือสังหารก็มีอยู่ทุกแห่ง กระทั่งเจ้าไม่อาจรู้ว่าที่เจ้าพูดไปประโยคใดจะไปถึงหูพวกเขา และเจ้ายิ่งไม่รู้ว่าคนข้างกายเจ้าคนใดเป็นคนของพวกเขา เสี่ยวซือเอ่ยว่าข้าเคยพูดไว้ว่า เรื่องบางเรื่องในที่สุดก็ต้องมีคนทำ ตีเฟยจิงบอกว่าเจ้าสืบมาจนถึงตอนนี้ แน่นอนว่าตัวตนของคนที่อยู่เบื้องหลัง เจ้าคงคาดเดาไว้แล้วอยู่ในใจ ต่อหน้าข้านั้นไม่โกหก ข้าจะเขียนอักษรตัวหนึ่ง หากอักษรตัวนี้เหมือนอย่างในใจเจ้านั้นก็คือเขา แล้วทั้งสองก็ใช้นิ้วจุ่มน้ำชา แล้วก็เขียนอักษรลงบนโต๊ะ ซึ่งทั้งคู่ก็เขียนอักษรตัวเดียวกัน จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ดาบเสียดฟ้านะคะ เรื่องราวก็ขมวดเข้ามาทุกทีแล้วก็ปมใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ว่าการค้าขายอาวุธนะคะ ให้กับฝ่ายศัตรูนั้นใครเป็นไส้ศึกของแคว้นนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ เดี๋ยวตามหวานไปกับดาบเสียดฟ้าตอนที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ